พูดง่ายๆเราเป็นชาวบ้านบางครั้งเนี่ยเขาย้ายไปเขาไม่รู้อีโหน่เนี่ยที่เรียกร้องวันนี้ท่านทำกันถูกต้องแต่เราทำกันอยู่ในขอบเขตวันนี้นะครับหรือว่าท่านถูกจับไปไปเสียค่าปรับ โดยแต่ไม่ต้องเสียค่าปรับก็ได้คุณแลกซื้อหมวกกันน็อกกลับมาลุงผมไม่ยอมไม่ได้พี่น้องประชาชนนี่มีตัวอย่างแล้วนะนี่ผมการเจรจาผมสามารถที่จะพูดคุยได้ ผมเป็น
มาดอดสายจับแบบนี้มันไม่ใช่เออเนี่ย
เอาผมมาอีกใบใบ
ไม่มีมีใบเดียวพอใบเดียวพอรู้แล้ว
ยิงที เลือกโต๊ะตั้งเนี่ย
รถผม ตัวเนี่ยมอเตอร์ไซค์ผมอยู่กลางคันเขียว
พวก
คือผมก็จะไปเรียกร้องจะไปพูดคุยแล้วผมจะเจรจาในเรื่อง
ว่าห้ามห้ามเกินเจ็ดวันแต่นี่มันส่งมาแต่วันที่แปด ผมเริ่มที่แปดแต่ส่งเอกสารให้วันที่ยี่สิบสาม ก็เกินเจ็ดวันแล้วเกินกำหนด
อ๋อคือส่งเอกสารมา
คือส่งมาคืออายัดไปแล้วไงคือส่งมาส่งหลังอายัดไปแล้วเท่ากับเสียค่าปรับไงคือคือบังคับไปเสียค่าปรับไง
ของผมไม่เคยมีรถนี่มีทุกคันแต่ไม่เคยมีทะเบียนถ่ายก็ถ่ายไปบอกผมไม่เคยขึ้นลงขนส่ง
ของผมโดนไป
ก็คือคือผิดจริงไงคือเราผิดจริงแต่ว่าบางครั้งก็ต้องมีอภัยกันบ้างเพราะในบ้านป่าเออถ้าเป็นในเมืองเป็นตลาดแสนตุ่งในตลาดเนี่ยเออสามวาสี่วาก็ต้องคุ้มใช่ไหมคืออันนั้นรถมันเยอะไอ้นี่ปะโถฉันจะไปนาบางคนยังถอดเสื้ออยู่เลยไม่ได้ใส่หมวกโดนทั้งเนี้ยถอดเสื้อเออเขาจะไปลงไปทั้งเนี้ย ร้อยเมตรห้าสิบเมตร คือเราผิดจริงเรายอมรับว่าเราผิดผิดระเบียบวินัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่าเออไม่ไม่คุมหมวกกันน็อกเขาก็เถียงว่าไม่ไม่คุม ก็จะไปตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าสวนแน่เนี่ยหาไปนี่เด้อลงสวนปุ๊บใช่ไหมแล้วเราถือว่าเราจะไม่ผิดแต่ไงมันเราก็ผิดแต่ว่าเราไปไม่ไกล ไปไม่ได้เกินเกินไปเหตุเออถ้าผมไปตลาดผมให้เลยพันหนึ่งห้าร้อยน้อยถ้าผมไม่คุ้มไปตลาดนะเอาไปเลยพันอีกห้าร้อยมันน้อยปะคือแค่ท่านยกเว้นมั่งแล้วก็คือการจัดจับตั้งด่านให้มันเป็นกิจจาลักษณะตั้งด่านให้เป็นกิจจาลักษณะไม่ใช่มาเรียกจับมาโบกจับหรือใช่รถเลนมาเที่ยวถ่ายรูปใช่ไหมอันนี้ถือว่า ทำแล้วว่าจะหนักไปนิดนึงนะค่อนข้างหนักหน่อยแต่เขาทำถูกวิธีของเขาแต่ว่ามันจะหนักไปหน่อยเพราะบางคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ยืมรถเขาไปไอ้บางคนผมมีจะมีรถคันพวกยืมไปอ้าวไปโดนถ่ายรูปมีจดหมายมาทางไปรษณีย์ว่าท่านต้องไปเสียตังค์ขับรับอ้าวแล้วใครเอาไปอ่ะนี่มันเป็นปัญหาที่ น่าคิดนะ
แม่ที่โรงพยาบาลเชิญครับเชิญครับ เป้าหมายของท่านเลยผมรู้ ว่าทุกวันนี้ทำไมตำรวจต้องไปไล่ถ่ายไม่ถ่ายแล้วครับไม่ถ่าย แล้วทำไมนะเป็นผลดีกับผมผมไม่เหนื่อยด้วยแต่ค่าปรับห้าร้อยเรื่องหมวกกันน็อก ผมยังคงเดิมอยู่ครับผมผมเอาอย่างนี้ดีกว่าครับถ้าเรื่องนี้ไม่ยุติเนี่ยท่านเสนอย้ายผมเลยดีกว่านะครับผมไม่ได้หาเรื่องท่านนะครับแต่ผมก็เลยจะบอกว่าทุกคนเนี่ยเขาสวมหมวกกันแล้วครับ เออไม่ถ่ายรูปแล้วครับผมไม่ถ่ายรูป
คือถ้าปรับเป็นราคาเดิมใช่ไหมครับ
ราคาเดิมครับ
แต่คือไม่ถ่ายรูปแล้ว
ไม่ถ่ายรูปครับ
เจอเป็นปรับ
เจอเป็นปรับ
คือถ้าเจอปั๊บเนี่ยตำรวจจะออกไปสั่งตรงนั้นเลยครับ แต่เขาก็ไม่ไปจับตรงนั้นหรอกเขาก็อยู่สามแยกเขานี่แหละเขาไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับเอาเป็นอย่างนั้นดีกว่านะครับแต่อย่าให้สิ่งเหล่านี้มันเสียไปจากพื้นที่คือผมท่านต้องเข้าใจผมว่าผมไม่อยากจับท่านน่ะ ท่านเข้าใจผมไหมผมอยากให้ท่านสวมหมวกเท่านั้นเอง
ที่ผู้กำกับพูดเนี่ยพอใจหรือเปล่าล่ะ
เออ
ถ้าคุณไม่พอใจ
ท่านต้องเข้าใจประเด็นนี้ครับ
คืออย่างนี้ได้ไหมครับผมขออนุญาตนิดนึง แต่จริงๆไอ้ปรับหมวกปรับเยอะทุกคนก็ไม่อยากเสียค่าปรับหรอกไม่ว่าสองร้อย
ก็ใส่หมวกไงครับ
แต่ตอนเนี้ยคือถ้าเกิด เวลาโดนจริงๆเนี่ยผม อันนี้คือความรู้สึกเขาก็อยาก
โดนเพราะอะไรต้องถามว่าท่านท่านสถานียกว่าโดนเพราะอะไรผมถามแค่นี้
คือโดนตรงที่ว่าเขาไม่ได้ ลืมเอาหมวกกันน็อกมาหรือไม่ได้สวมหมวกอันนี้คือคือโดนแล้ว
อย่างนี้มันแล้วอะไรมามาโบยใส่ให้เจ้าหน้าที่ล่ะครับท่านต้องย้อนกลับไปดูตัวท่านนิดหนึ่งนะครับท่านอย่าเอาความผิดมาให้เจ้าหน้าที่อย่างเดียวว่าเจ้าพี่ปรับเยอะปรับเยอะปรับเยอะแต่ทำไมถึงไม่เพราะกูไม่สวมหมวกไงกูไม่อยากสวม ท่านต้องเข้าใจอยู่ตรงกลางนะครับท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย ผมว่ามันไม่มีตำรวจประเทศไทยที่ทำอย่างนี้ผมไม่ได้ชมตัวเองนะมันไม่มีตำรวจประเทศไทยที่ห่วงท่านอย่างนี้หรอกครับไม่มีครับ ทิ้งทิ้งไปเลยครับไม่เอาแล้วครับไม่ทำแล้วผมไม่เหนื่อยด้วย ผมไม่เหนื่อยครับสบายครับ
ขออนุญาตครับ
ครับได้ครับ
อย่างสมมติคนไหนโดนถ่ายรูปคราวก่อนยังไม่เสียค่าปรับเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรครับ มาพบเลยไปเลยการถ่ายรูป
คือปัญหาที่ชาวบ้านนำมาเรียนของท่านเนี่ย
ครับ
ที่ว่าห้าหกข้อเนี่ย
ครับ
จะไปแยกแยะว่าตรงนี้ไปตัดยางตรงนี้ไปรับจ้างมาซื้อของตลาดนั้นเนี่ยไม่ได้ในเมื่อกฎหมายเป็นกฎหมายนะฮะใช่ไหมคือ นั่งคอมมอเตอร์ไซค์คือต้องใส่
ครับ
วิธีการใส่เออวิธีการปรับของเออเขียนใบสั่งของเจ้าพนักงานเนี่ยก็จะไม่มีการขี่มอเตอร์ไซค์เจอไหนถ่ายรูปแล้ว
จะไม่มีการถ่ายรูปทางไปรษณีย์
ทางเนี้ยคือทางโรงพักเนี่ยยุติตรงนี้ลงไปแล้ว
ครับ
สองเรื่องค่าปรับที่ใครโดนถ่ายไปแล้วเนี่ย
ยกเลิก
ยกเลิกทั้งหมด
ครับ
นะฮะยังไม่มีการอายัดไปที่ขนส่ง
ครับ
นะครับแต่ยังยืนยันว่าค่าปรับห้าร้อยเพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้สุดยอด คำพูดสุดยอดครับ
ครับท่าน
ดีใจครับดีใจครับได้ชี้แจง
มาด้วยกันด้วย
โอเคขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ